สวัสดีครับวันนี้ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับเราพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้คือรุ่น Suzuki GD 110 นะครับผมรถปี 2016 นะฮะคันนี้ custom ยิงเฟรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นรถประกวดนะครับทรงสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาฟังคลิปเสียงนะฮะแล้วก็พาดูสภาพรอบๆคันนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะคันนี้ก็ประกวดไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ สภาพนะฮะนี่ ครับตัวรถก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุของเขานะแต่โดยรวมยังสวยอยู่นะครับใครที่แบบว่าอยากไปเก็บงานตั้งโชว์นะฮะก็ทำเพิ่มอีกไม่เยอะนะฮะคันนี้ บอกเลยว่าค่า custom ค่าขึ้นงานเนี่ยคันนี้ร่วมๆ 60,000 แล้วนะฮะยังไม่รวมตัวรถนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังนะตอนนี้เนี่ยรถแบตอ่อนอยู่นะครับนะ ก็เลยต้องสตาร์ทเท้าก่อนนะอีกลองสตาร์ทเท้า อ้าว ติดเฉยโอเคเพราะว่าน่าจะ warm ไปแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเสียงรอบเดินเบานะฮะ ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคครับผมตัวรถนะฮะก็จะมีริ้วรอยนะครับตามอายุนะอาจจะมีคราบสนิมหลงเหลืออยู่บ้างนะครับนั่นเดี๋ยวผมให้ดู โอเคนี่นะครับนะอาจจะมีคราบสนิมบ้างนะครับผม ประมาณนี้ นะ อาจจะมีบ้างพวกจุดนี้นะครับ นี่ นะมีร่องรอยนะครับตามอายุเขานะครับที่ผมบอกไปนะแต่พวกนี้เนี่ยจริงๆนะครับถ้าเกิดเราจะเอามาปัดมายิงทรายเป็นสีเทาหรือว่าจะไปชุบโครเมียมก็สวยเหมือนกันนะฮะนะ ตรงนี้นะครับคือรถมาทรงดีหมดแล้วนะเหลือเก็บ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับผม เนี่ยเช่นพวกนี้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะท่อแจกันยังสวยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดชุบก็จะเงาๆเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีบ้างนะครับนะ นะครับ ประมาณนี้ฝั่งนี้ก็จะมีบ้างครับ นี่ พวกนี้นะฮะ เช่นนี้ก็อาจจะมีคราบดำๆอยู่บ้างนะครับ ทำต่ออีกนิดเนี่ยบอกเลยว่าลงประกวดรอบ2ได้เลยนะฮะส่วนพวกถังนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างเช่นเดียวกันนะแต่มีการแต้มสีมาแล้วนะครับ พวกนี้นะฮะ มีบ้างแต่มีแต้มมาแล้วนะครับนะ คือถ้าเกิดไปทำสีใหม่เนี่ยจริงๆมันต้องทำทั้งหมดเลยนะถึงจะเข้ากันนะครับผมหรือใครจะไปทำโครงดำ ไปทำโครงดำก็ได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะรถมันมาทรงดีอยู่แล้วนะครับ จะมีสีตรงนี้ นะครับนิดหน่อย โอเคครับโดยรวมนะฮะสภาพนี้ผมตีให้ประมาณ 80% นะฮะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมใครจะเอาไปแต่งต่อหรือจะขี่สภาพนี้เลยนะฮะก็ไม่มีปัญหานะครับ เอาละครับใครสนใจนะฮะโทรให้ไว 0997504936 นะครับหรือ ID Line RIV109 นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางรายละเอียดราคาอยู่ใต้ description เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ